ในส่วนของข่าวของรถที่มีการพลิกคว่ำที่รถคันนี้เนี่ยมีทั้งน้องเจนนี่นะครับแล้วก็น้องยูจินณขณะนี้เนี่ยคุณยิวฉัตรมงคลเนี่ยรีบไปรับภรรยานะครับนั่นก็คือคุณเจนนี่เนาะแล้วก็น้องยูจินลูกสาวโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาก็ได้ทำการตรวจสอบครับแล้วก็ให้การช่วยเหลือผู้โดยสารทั้งหมดไม่มีใครนะครับที่ได้รับบาดเจ็บแต่ทุกคนเนี่ยอยู่ในอาการที่ตกใจนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะเวลานี้เนี่ยทางสมาชิกกู้ภัยนะครับได้นำตัวทุกคนเนี่ยส่งที่โรงพยาบาลท่าโรงช้างเป็นที่เรียบร้อยครับ ในส่วนของข่าวของรถที่มีการพลิกคว่ำที่รถคันนี้เนี่ยมีทั้งน้องเจนนี่นะครับแล้วก็น้องยูจินณขณะนี้เนี่ยคุณยิวฉัตรมงคลเนี่ยรีบไปรับภรรยานะครับนั่นก็คือคุณเจนนี่เนาะแล้วก็น้องยูจินลูกสาวโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาก็ได้ทำการตรวจสอบครับแล้วก็ให้การช่วยเหลือผู้โดยสารทั้งหมดไม่มีใครนะครับที่ได้รับบาดเจ็บแต่ทุกคนเนี่ยอยู่ในอาการที่ตกใจนะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะเวลานี้เนี่ยทางสมาชิกกู้ภัยนะครับได้นำตัวทุกคนเนี่ยส่งที่โรงพยาบาล